โอเค หลังจากจบไปที่ mission แรกปุ๊บ เขาก็จะมีให้เราเลือกตัวละครใช่ป่าวะ เนาะ
ให้แต่งตัว
เออให้แต่งตัวแต่งตัว เราเราเป็นตัวอะไรดีอะ
อืม
เรานะผมเรา
เป็นไอ้แบงค์ไง
เอาตัวนี้แล้วกัน เอา customize character ซะหน่อย แล้วก็ อ่า body เอาเป็น sex appeal โอเคห้าสิบห้าสิบอันนี้สามารถปรับขนาดนมได้ครับผม <laughs> เซ็กไอ
โคตรหื่นเลย
เซ็กก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ <laughs> ส่วนไออันนี้ก็จะให้เลือกสไตล์คนได้ โอเค แล้วดูหน้าแก่หน้าอ่อนได้ประมาณนั้น อุ้ยอุ้ยหน้าแก่ไปไม่เอา โอเคไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็เอาเป็น body เอา body mass ไม่เอา build ขึ้นมาให้เป็นไม่เอา skinny ครับเอาที่มัน strong นิดนึงแล้วกัน strong ไปทาง skinny โอเค เท่านี้แหละ แล้วก็เท่านี้แหละ เราพอใจแล้ว ทรงผมทรงผมขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว สตาร์ทเกมไปเลย เรากำลัง waiting for other player ก็คืออีกคนนึงอยู่ครับไม่รู้โอมเขาแต่งตัวอะไรเยอะแยะ
เปลี่ยนตั้งเยอะก็เปลี่ยนกับผมอะ
อ๋อ โอเค แล้วเราก็อยู่ cutscene แล้วก็ถูกจับเข้าคุกมาในฐานะที่ปล้นธนาคารนะผมมาอยู่กับจอห์น ดี้
The fuck is this? You paid up this month.
ชอน ดี้แล้วก็จอห์นนี่นะครับผม โอเค
Someone paid more.
ฉันว่าฉันจ่ายตังค์ไปแล้วนะ แต่มีคนจ่าย หนักกว่า
What happened?
เธอก็เลยมาอยู่ ในคุกนี่ไง
We got arrested.
No, to us.
เราก็ถูกจับไงไม่เห็นเป็นไรล่ะ
Burke's right. We traded our dicks in for pussies.
เบิร์ก ก็ถูกแล้ว
Seriously.
เอ
Movie deals, commercials.
อ
Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink.
เออช่างมันเถอะครับผม
Our brand's worth a shitload of money.
แล้วอีกสักพัก
Is that what it's all about?
ทางทางเซน
เอ๊ะดูดีกว่าดูดูดู
It's always about the money, Mister Gat,
จะดูเหรอ
จะได้รู้ว่าจ อห์นนี่พวกนี้มันขึ้นไป
which is precisely why our employer wishes to speak with you.
อยู่บน เครื่องบินได้ไง
อ๋อได้ได้
If you'll indulge us.
ทางนี้ ก็เป็นของทางกลุ่ม Morning Star นะครับผมที่จะคิดจะมาเจรจาต่อรองกับเราครับผม หลังจากที่เราไปปล้นธนาคารธนาคาร
เป็นองค์กรซินดิเคต
เอ่อธนาคารที่เราปล้นไปนี่รู้สึกจะเป็นธนาคารของทาง Morning Star ด้วยใช่ ไหม
You have any idea who you're fucking with here?
ใช่ พวกซินดิเค
อ่า
Of course.
ต
แล้วเราก็ไปจับแล้วเราก็ถูกจับมาสนทนากับ
A remarkable likeness.
หัวหน้าของทางแก๊ง Morning Star นะชื่อฟิลิป
These visions are of Viola Ekici,
เป้ลอเรน นะ
and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational
โอเค
จำได้ ด้วยเหรอ
organization called the Syndicate.
เปล่า ก็มันขึ้นอยู่ตะ เกีย
Never heard.
<laughs> ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เอามันขึ้นเหรอ
Evidently not, or you would not have robbed our bank.
เออ เมื่อตอนที่มันคุยกันนะมันแนะนำตัวเองด้วยไง แล้วก็
Perhaps you wonder why you are still breathing at this point.
เขาก็จะมีข้อ
เปิดเสียงเบา
Actually,
เสนอมา ให้
I wonder why my foot's not up your ass at this point.
เขามีข้อเสนอมาให้ของกลุ่มทาง เซนว่าจะเป็นจะเป็นยังไงเนาะ
Like it or not, Mister Gat, our organization is expanding into seawater.
เออเขาอยากเขาอยากจะ
I am offering you the chance to leverage your assets
เจรจาเกี่ยวกับส่วนแบ่งซะหน่อย ในฐานะคิดว่าจะเป็นค่าทำขวัญให้
against your lives. Ladies?
ให้หลังจากที่เราไปปล้นธนาคารของเขา
You may continue to operate the Saints Ultor Media Group as you see fit,
เกือบสำเร็จแล้ว กัน คนส่วนทาง ส่วนแบ่งนั่นก็คือให้
in exchange for sixty-six percent of your monthly gross revenue.
ของทาง ให้ของทาง
That is before taxes, of course.
Morning Star เป็นทางหกสิบหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วน
Listen, you French fuck.
ทางเซนรายได้ทั้งหมดก็จะเหลือ
Please,
อยู่แค่
I beg.
So make yourself a fucking waffle.
เอ่อมันลบกันแน่นอนสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เออมันตกเลขแล้วกู
And I had so hoped to come to a rational business arrangement.
โอเค ก็ นี่แล้วครับผมซึ่งแน่นอนครับกลุ่มเซนต์มันจะไปยอมได้ยังไงโอ้ยแล้วมันจะยิงแล้วจอห์นนี่ไม่ยอมอือนี่นี่จอห์นนี่บอกผมไม่ยอมนะครับอืมนี่จอห์นนี่ช่างแอร์โดนแทงแล้วโอ้เอ้ยโอ้โดนซัดตอนนี้บวกกันใหญ่บวกกันมารุมมาตุ้มไม่รู้เกิดอะไรขึ้นส่วนตอนนี้จอห์นนี่ก็ปล่อยเราสองคนแล้วก็อู้ปามีดแม่นมากโอเคบอสเขาเขาบอกให้เราหนีไปก่อนแล้วผมหัวหน้าหนีไป
No, not without you.
What, seems like half a dozen guys?
ผมจะกันไว้เองแบบพระเอกหนังจีนเกี่ยวกับหนังจีน ปะวะ
I can take them.
โอ้ ผมจัดการ
What about the plane?
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันได้ผมเอาอยู่ครับผมผมเอาอยู่ผมศิษย์นายกปู
I'll fly it back to Stillwater.
Johnny, you can't even drive stick. How you gonna fly a plane?
ก็ ผมจะควบคุมเครื่องบินให้แต่ว่า
Details, details.
เราก็รู้กันดีนะครับผมว่าจอห์นนี่
Just cover the boss. Go.
ควบขับรถยังขับไม่เป็นเลยครับผม
I got
<laughs> แล้วคิดจะขับเครื่องบินเนี่ยนะโอเคครับผมแต่เราก็ต้องไว้ใจเขาในตอนนี้นะครับผม
มี มีแต่กล้ามตัวแม่งอะ
ให้เขาหนีมาให้ได้โอเคแล้วตอนนี้เราจะมาอยู่ตรงฉากไหนกันวะเนี่ยอ่าเซนโลเซนโลมันโหลดนานนานนี่ขนาดกูแค่เดินไปเดินมาบนเครื่องบินมันยังโหลดนานขนาดนี้ <laughs> โอ เค
We can't leave Johnny! Get will manage.
เฮ้ยเราทิ้ง จอห์นนี่ไว้ไม่ได้นะ
We have our own problems, yes?
Attention passengers, this is your new captain speaking.
เอ้ย ไม่เหลืออะไรให้ ไม่เหลืออะไรให้ผมตี แล้วอ๋ออ๋อ
Our updated flight plan has us landed in Stillwater.
มีมีมีนี่ หักคอนี่
I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
<laughs> บินบิน บิน
I think we're in for some turbulence.
Ooh, I can see some of our passengers are getting restless.
โอ้ตายง่ายมากเลยตัวพวกนี้โอ้ ไหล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 
Music for your enjoyment.
อุจับดีดีท
My apologies.
ี
Your captain is having troubles finding the clutch.
กระทืบกระทืบโอเคเก็บปืนมาได้แล้ว
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back.
โอ้แม่นมาก
It should be clear.
โอ้ย
This is my task.
สัตว์ไข่
โอ้ยเหี้ยเครื่องบินมึงเอะแม่ง
It's my own.
สัตว์ไข่บินเอ้ย
All right, motherfuckers.
โอ้โอ้แล้วตอนตอนนี้เราก็สื่อสารกับจอห์นนี่ไม่ค่อยได้แล้วนะเราจะทำยังไงดีเนี่ยไม่เป็นไรครับเราปล่อยจอห์นนี่เขาสู้กันอย่างเมามันต่อไปแล้วกัน
Oh yeah? You and how many of your...
โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินมันจะจะบินได้แล้วเอ้ยเครื่องบินก็บินอยู่แล้วนี่หว่านี่อ้าวอ๋อโอเคตอนนี้ก็ถึงเข้าถึงฉาก cutscene ที่เรากำลังจะวิ่งแล้ว
Johnny, we're about to jump!
จอห์นนี่เรากำลังจะโดนแล้วนะเออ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 
Right on.
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยแล้วไปเจอกันที่สตีลพอร์ตอะ
I'll see you in Still.
Johnny?
จอห์นนี่ โอ้โอ้โอ้แล้วตอนนี้เรากำลังคิดจะกลับไปช่วยจอห์นนี่แต่ก็ไม่ทันแล้วนะผมเราคงต้องโดนบังคับโดดแบบไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคแล้วโอ้โอ้อย่างนี้ก็โดนบังคับโดดแล้วล่ะครับโอเคตอนนี้ก็ถึงฉากที่เวอร์เวอร์ของ Saints Row ที่เวอร์เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเกมอย่างนี้ โอเคเราก็จะต้องจับชอนนี่ไว้แล้วก็อุ้ยใคร
You are getting under my skin.
ใครมา เดี๋ยวโดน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  โอ้
Oh good, I get to kill more of them. Always feels good to kick ass. I can take a few more.
โดนโดนนี่แม่นมาก โอเคมีปืนคู่ด้วย เอ้ยตีลังกา
พอลงมาถึงพื้น ปืนแม่งหาย
เออ เราลงมาถึงพื้นปืนหายไปกระบอกหนึ่งเฉยเลยตอนนี้มันยังเรายังได้ถือปืนคู่สนุกสุใจจุใจกันอยู่โอ้ทำไมมันบินลงกันไปเร็วจัง โอเค ค่อยๆ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ต้องลงไปจับชอนดี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ต้องหลบรถด้วยหลบรถโอ้โห กอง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 หลบกอง
ชนรถไปเลยกล้าๆ
ชนกล่องแม่งเลยนี่แหละ นี่หลบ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 เราต้องโชว์ step ครับโชว์ step ให้คนดูเขาได้รู้ว่า ว่ามันต้องไปกันอย่างนี้ครับโดยการปล่อยไปตรงๆครับปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดให้หมดครับ แล้วก็จะถึงครับผมเพราะเพื่อนเราถึงก่อน <laughs>
I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
ฉันไม่คิดว่า เธอจะทำได้แล้วเนี่ย
My plans are always working.
เออแผนฉันน่ะมี
Now we are...
มันได้ผล ตลอดแหละแล้วคราวเนี้ยเออนำอะไรอ่ะ
Wait, what is that? What is what? Don't freak out, Shaundi.
นั่นอะไร นั่น
They're going to ram us with the airplane, that's all.
มัน อ๋อ มันกำลังจะ ชนพวกเรา
What do you mean, don't freak out?
ด้วยเครื่องบิน
Do you have a plan?
แล้วจะทำยังไงอ่ะจะมี แผนเหรอ
Of course. I will shoot out the window, drop into the plane, kill Philippe, and jump out again.
เออฉัน ฉันมีแผนอยู่แล้วฉันจะก็จะเข้าไปใน เครื่องบินแล้วฆ่าฟิลิปเป้แล้วก็
Simple. You mean we, right?
โดดลงมาอีกรอบหนึ่ง
Do not worry.
แค่นั้นแหละ
I will be seeing you shortly.
อ๋ออย่าเป็นห่วงเลยฉันจะทิ้งเธอไว้ไม่นานหรอกขอไปเข้าเครื่องขอไปขึ้นเครื่องบินก่อนเท่านั้นเอง
It sounded better in my head.
โอ้ โอเค เราก็ยิงหน้าต่าง ปุ๊บเสร็จแล้วก็เข้ามาปุ๊บปาพา
น่านความเฟกเกิดขึ้น
พาชูใส่ นี่ของความเวอร์สุดขีดมันอยู่ที่ฉากนี้นี่หมุน หมุนโอ้โหแล้วเก็บพาราชูตมาทันเวลาพอดี คนธรรมดามันจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้
Well, that could have gone worse.
เอ้ย
Someone had better buy me a drink.
ช่างกล้า มากช่างกล้ามาก
That was enjoyable.
ช่างกล้ามากมายิงกูเหรอยิงยิงเดียนเหรอเดี๋ยวโดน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 เอาเฮ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมด มัน reload ไม่ทัน โอเค อ่าเราก็ลงไปหาชอนดี้ใช่ไหม
Give up, you idiot!
นี่ไปตายไปคิดจะมาจับอะนี่ไปไปไปคิดจะแตะอ่างฉันมันเร็วไปสิบปี
ชนกล่องไฟเลยชนกล่องไฟ
โอ้มันทำไมบินทำไม นายบินเร็วกว่าเราอะ โอ้ไม่นายบินเร็วกว่า
ไม่รู้
เอ้าทำไมอยากรู้เนี่ยแซงไปไกลแล้วเนี่ย
ไม่ปล่อยเมาส์เว้ย ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอเคไม่เป็นไรจับได้เหมือนกันโอเค แล้วเราก็จับชอนดี้ไว้ได้อีกรอบเป็นไงฉันก็กลับมาแล้ว
โยนแม่งอีกรอบดิ
โอ้จะเป็นวิธีการจับที่ส้นตีนมากแต่ว่าฉันก็ไม่ผิดนี่ <laughs> โอเค
มึงฝืนแรงฝืนแรงฟิสิกส์เงี้ย
<laughs>
ลองไว้ตั้งนานยังไม่ถึงเลย
โอเคเรามาดูทางฝั่งหัวหน้าของแก๊ง Morning Star กันมากนะครับหรือทางฟิลิปเป้เนี่ย
Gentlemen, negotiations were
เอ่อนี่
less than successful.
การต่อรองครั้งนี้นี่ แย่กว่าที่มันจะประสบความสำเร็จนะเนี่ยก็คือแม่งไม่
Viola and Kiki will spread the word.
สำเร็จนั่นเองนะครับผม
Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome.
ไวโอล่ากิ กิก็จะแพร่กระ เอ่อกระจาย ข่าวออกไปว่าพวกเซนต์ตอนนี้มันกลับ
Mister Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head.
มาแล้วนะ แล้วก็ เราจะรวมกลุ่มกันแล้วก็กำจัดเซนต์ออกไปให้ได้
Mister Miller,
นะ
hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
แล้วก็เราก็ลองมาดูซิว่าเรามีตังค์กันเท่าไหร่นะ สิบบาท ร้อยบาทพันบาทหมื่นบาท อ่า <laughs> I'm free free fall <laughs> โอเค